กันต่อข้อ 28 Why did Mr. Miller shout? ทำไม Mr. Miller ถึงตะโกน ข้อแรก The customer did not like Mr. Miller. ลูกค้าไม่ชอบ Mr. Miller ไม่ได้เป็นความจริงเลยค่ะ ฉะนั้นข้อ 1 ข้อผิด ข้อ 1 ผิด ข้อ 2 Mr. Miller was upset by the customer loud voice. Mr. Miller ถูกรบกวนด้วยเสียงดังๆของลูกค้า ข้อนี้ผิดค่ะ เพราะลูกค้าเขาพูดไม่ได้ด้วยซ้ำเขาต้องเขียนบอก Mr. Miller เลยค่ะ ข้อ 2 ก็ผิด ข้อ 3 Mr. Miller thought his customer has a hearing problem. Mr. Miller คิดว่าลูกค้ามี hearing problem hearing การได้ยิน มีปัญหาด้านการได้ยิน ข้อนี้คือข้อที่ถูกต้องค่ะ เพราะว่า Mr. Miller ตะโกนหลายรอบ เพราะว่า เขาถามครั้งแรกไม่ตอบ เลยถามดังขึ้นอีกก็ไม่ตอบ ก็เลยตะโกนเลยค่ะ เพราะว่าไอ้ผู้ชายเขาเนี่ยเอาเครื่องช่วยฟังมาให้ซ่อมอีก แล้วถามกี่ครั้งถามดังดังโคตรๆก็ยังไม่ตอบ แสดงว่าคิดว่ามีปัญหาด้านการได้ยินค่ะ ลูกค้าถึงต้องเขียนบอก เอ้ยเขาไม่ได้ใบ้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 4 Mr. Miller did not hear what the customer was saying to him. Mr. Miller ไม่ได้ยินว่าลูกค้าพูดอะไรกับเขา ไม่จริงค่ะ Mr. Miller ยังหูปกติดียังแล้วลูกค้าก็ไม่ได้พูดด้วยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเขียนได้อย่างเดียว ฉะนั้นข้อ 28 ตอบข้อ 3 เลยค่ะ